<laughs> ฝรั่งส่ายหน้า เอาอีกแล้ว แอบถ่ายรูปฉันอีกแล้ว ลุย คนนี้ก็ลุย โอเค ลุย แต่ละวันนะคะที่โคราชก็จะประมาณนี้ค่ะ มีหลานชายหลานสาวนะคะ แล้วก็แฟนพี่ธนัท แล้วก็แม่พี่ธนัทเป็นคนเข็นเองนะคะ มาออกกำลังกายรอบหมู่บ้านนะคะ ทำไมไม่นอนล่ะติดตามากเลยนะลูก ตาก็มานั่งดิ้ง นี่มันดึกแล้วนะเนี่ย ไม่ยอมละร้องจังเลย คือเย็นวันนั้นก็มานั่งเป่าปากทำเสียงรถกันนะคะสองคนตาหลานค่ะ จริงๆดึกแล้วนะคะ หลานไม่ยอมนอนร้องหาตา เดินมาหาถึงหน้าบ้านตาก็นั่งดิ้งอยู่รีบเข้าไปอุ้มหลานมาโอกันแบบนี้ค่ะ หลานก็อยู่ดีดี <laughs> ชอบเหรอลูกฮะ Stop stop <laughs>
We walk up there, then walk back.
เข้าบ้านครับ อุ๊ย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 พอแล้ว เข้าบ้าน
He's not going to Australia. <laughs>
ทำไม มา ไป ไป เร็วเข้าบ้าน ห่วย จะอยู่กับตา อ๋อ go
In the pool.
Yeah นี่เป็นบิ๊กด็อกไปไหว้ศาลพระภูมิ สวัสดีครับ นิวตันสวัสดีครับลูก อีกนะเนี่ย พอบอกให้กลับก็กลับมาลงมาลูกมาไหว้เสร็จไหว้เสร็จไหว้เสร็จก็กลับลูกมา มาลงมา อึ๊บ go we go home ไปทางนู้นไปทางนู้น เย่มะยมค่ะทุกคน โอ้ยเห็นแล้ว โอ้เห็นแล้วเปรี้ยวเลยอะค่ะ
ตัดไม่ตัด
ดูอะดูอะ โอเค โอเค ตายแล้วไม่ยอมกลับ
วิ่งนี่ตาย
นั่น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 ดูสะบัดแข่งสะบัดแขน โอ้โห ไม่ยอมไปนะคะ
Everybody's so good.
โอ้เก่งจังเลย คุณตาปีเตอร์เป็นชาวออสเตรเลียนะคะ รักเมืองไทยแล้วก็อยากมาอยู่เมืองไทยค่ะ กิจวัตรประจำวันในช่วงที่เขาอยู่ในเมืองไทย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับเด็กๆแบบนี้ค่ะ ในแต่ละวันนะคะ ช่วงเย็นๆหลังเลิกเรียนนะคะ เขาก็จะพาเด็กๆมาเล่นฟุตบอลแบบนี้ แต่ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยทั้งเช้าทั้งเย็นเลยละค่ะ
หนึ่ง สอง โอ้ เก่งมากเลยอุ้ยตาตบมือให้เลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ เอาใหม่เอาใหม่พี่นายเอาใหม่ครับ โอ้ว้าวปรบมือปรบมือ โอ้เอา นิวตันมาทางนี้ลูก โอ้พี่นายเก่งจังเลยอ่ะหลายหลายลูกเลยอ่ะอยู่สุดยอดสุดยอดลูกสุด เหนื่อยยังลูกเหนื่อยยัง เออไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเอาอีกอันนึงตั้งใจลูกตั้งใจหนึ่งโอ้ พี่นายเหนื่อยยัง เหนื่อยยังครับ ยัง ที่เข็นนะเป็นของยายนะ <laughs> ที่เข็นนะเป็นของยายทวดนะคะ แต่มาใช้สำหรับเด็ก จริงๆอ่ะอยากจะซื้อแบบเด็กนะ แต่ว่าอันนี้เป็น 2 in 1 ค่ะทุกคน <laughs> พี่นายเดินจะดูรถด้วย